สวัสดีครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดเล่มนี้เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ความยาวด้ามรวมฝัก 3 นิ้ว เฉพาะใบนิ้วครึ่งนะครับ วันนี้ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมความงดงามของมีดสาลิกาด้ามงาฝักงาเล่มนี้นะครับ ไม่ค่อยได้นำลงเลยครับทุกคน เพราะว่าลงไปแล้วก็ไม่ค่อยมีคนโทรมานะ ส่วนใหญ่ทุกคนจะรู้จักในช่องของอ้ำก็คือเป็นด้ามไม้ฝักไม้ใช่ไหม อาจจะคิดว่าอ้ำไม่มีมีดลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มีแบ่งปัน1เล่มนะครับ ถ้าใครอยากรู้ราคาอยากทราบรายละเอียดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แต่ต้องกระซิบนิดนึงว่าราคาเขาเนี่ยค่อนข้างสูงกว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้เนี่ยหลายเท่าตัวเลย เพราะว่าเป็นมีดที่จัดสร้างน้อยแล้วก็มีราคาต้นทุนตั้งแต่การผลิตนะครับ ที่สูงมากกว่ามีดด้ามไม้ฝักไม้หรือมีดลักษณะรูปแบบอื่นๆนะครับ อันนี้จะเป็นมีดสองกษัตริย์ ก็จะคือจะมีนาคแล้วก็เงินนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยจะมี3กษัตริย์ก็มีนะ3กษัตริย์2กษัตริย์มีหมดนะครับ อย่างที่อ้ำได้มาเล่มนี้จะเรียกว่ามีดสองกษัตริย์เพราะเขาจะมีนาคแล้วก็เงินนะครับ แต่ว่าทองไม่มี ก็เป็นสาริกาสองกษัตริย์นะครับ ใครชอบสนใจ อยากรู้ราคาและรายละเอียดเพิ่มเติมก็เดี๋ยวโทรมาคุยกันได้นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ การจัดสร้างเนี่ยไม่ได้ว่าชาวบ้านจะสร้างกันเองนะ ต้องไปให้ร้านเงินร้านทองเขาทำให้นะครับ ส่วนเรื่องใบมีดเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นช่างพวกช่างที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็คือจะเป็นพวกช่างฉิม ช่างไข่ ช่างแมน ช่างสอนเป็นต้นนะครับ แต่อย่างเล่มนี้เป็นโพยกต้นของช่างฉิม แต่ว่าการนำเข้าฝักเข้าด้ามอะไรเนี่ย รวมถึงแหมและก็กั่นรัดทุกอย่างนะครับ อันนี้ต้องให้ร้านเงินร้านทองเขาทำนะครับ คือต้องมีเครื่องทำ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะดูได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะละเมียดละไมเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าไม่ใช่งาน handmade 100% แล้วนั่นเอง handmade ก็แค่ใบมีดเท่านั้นนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยต้องให้ทางร้านเขาทำอย่างเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นด้ามหรือฝักนะครับ กั่นเอยนะครับ ที่จะ handmade ก็จะมีใบมีดแล้วก็มีด้ามมีฝักที่เป็นงาแค่นั้นเอง ส่วนที่เหลือก็ต้องให้พวกช่างที่มีฝีมือที่เขามีเครื่องนะครับ มันต้องใช้เครื่องทำนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้ว มีดแบบนี้เป็นมีดที่สวยงามมาก แล้วก็จึงมีการปลอมเยอะมาก เพราะว่ามูลค่าของเขาเนี่ยค่อนข้างสูง ผมถึงแนะนำแล้วก็บอกกับทุกคนเสมอว่าหากเรา ยังไม่มีความรู้ ผมก็เลย จะแนะนำให้เล่นเป็นด้ามไม้ฝักไม้เสียก่อนนะครับ เอาให้ดูเรื่องของพุทธคุณเสียก่อน จะได้ไม่หลงทางนะครับ เพราะว่าการจะไปลงทุนกับมีดแบบเนี้ย คือเขาราคาสูงนะครับ สูงมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้ว แล้วเราไม่มีความรู้อะครับทุกคน ถ้าเราไปจับพลัดจับผลูเจอของปลอมของเก๊ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะลำบากใช่ไหม เล่นหากันอย่างขี้เหร่มีดแบบนี้หลากหลายหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรา ยังไม่รู้ เรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิม หรือว่ายัง ไม่มีความรู้ที่ดีพอเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็แนะนำให้ศึกษาไปก่อน หรือไม่ก็ ถ้าอยากได้มีดหมอของหลวงพ่อเดิมจริงๆ ก็ให้เล่นเป็นด้ามไม้ฝักไม้เสียก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะได้รู้จักความเก่าความเป็นธรรมชาติของเหล็ก แล้วก็จะได้รู้ลวดลายลักษณะ ศิลปะของช่างในเบื้องต้นนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะ ฝากถึงหรือ จะพูดมากหรอกนะครับ เพราะว่า ทุกคนเนี่ยคงไม่ค่อยสนใจมีดเล่มนี้สักเท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะว่า ช่องของตัวผมเองเนี่ยนะครับ ช่องอิทธิพรมีดหมอเนี่ยมักจะลงเป็น ด้ามไม้ฝักไม้เป็นส่วนใหญ่นะครับ หลายคนอาจจะไม่คิดด้วยซ้ำว่าผมจะมีมีดลักษณะแบบนี้นะ ยังไงก็ถ้าอยากรู้ราคาหรือสนใจนะครับ โทรมาหากันได้เลยครับ ที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ที่ ใต้คลิปนะครับ แล้วก็จะฝากจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ที่รัดตรงนี้ครับ ที่ทุกคนเห็นเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลเนี่ย อันนี้คือนาคนะครับ ต้องเป็นนาคนะครับ ห้ามเป็นทองแดงเด็ดขาด ถ้าเป็นทองแดงเนี่ยจะถือว่าเป็นของเก๊ ถือว่าไม่ทันยุคของหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากพินิจพิจารณากันให้ดีนะครับ ก่อนจะเช่าบูชาอะไรนะครับ เราควรมีความรู้ไว้ก่อน ถ้าเรามีความรู้แล้วเราก็จะไม่หลงทางนะครับ สำหรับคลิปนี้อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมก็ไม่มีอะไรจะ ฝากนะครับ นอกจากขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ ขอให้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม ได้ไปอยู่กับผู้ที่รักและศรัทธาทุกๆคนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขครับ สวัสดีครับ